สวัสดีครับ หลายๆท่านนะครับ อาจจะมีคำถามนะครับว่าปูนหนึ่งคิวนะครับ สามารถเทพื้นบ้านของเรานะครับ ได้กี่ตารางเมตรนะครับ โดยปกตินะครับ การเทปูนนะครับ เทพื้นคอนกรีตนั้นต้องผสมจะคำนวณหน่วยเป็นคิวนะครับ หรือว่าลูกบาศก์เมตรนะครับ ถ้าท่านจะสร้างบ้านนะครับ ทั้งหลังหรือต่อเติมเล็กๆน้อยๆนะครับ ท่านสามารถคำนวณได้เองนะครับ ตามหลักสูตรนี้นะครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติบ้านท่านนะครับ กว้าง สอง เมตรนะครับ ยาว ห้า เมตรนะครับ จะเทพื้นปูนหนานะครับ สิบ เซนติเมตรนะครับผม สูตรคำนวณนะครับก็ง่ายๆ กว้างคูณยาวนะครับ แล้วก็คูณหนานะครับ เอาสองนะครับมาคูณห้านะครับ แล้วก็คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เซนติเมตรนะครับ เท่ากับ ปูนที่จะเทนะครับ หนึ่งคิวนะครับ คำถามที่ว่าปูนหนึ่งคิวนะครับ เทได้กี่ตารางเมตรนั้น คำตอบก็คือคอนกรีตหนึ่งคิวนะครับ ถ้าเทพื้นหนา ห้า เซนนะครับ เช่นพื้นบ้านนะครับ จะเทได้ ยี่สิบ ตารางเมตรนะครับ ถ้าเราเทพื้นหนา สิบ เซนนะครับ เช่นพื้นบ้านนะครับ จะเทได้ สิบ ตารางเมตรนะครับ ถ้าเทพื้นหนา สิบห้า เซนนะครับ เช่นพื้นลานจอดรถนะครับ ก็จะเทได้ หกจุดห้า ตารางเมตรนะครับ ถ้าเทพื้นหนา ยี่สิบ เซน เช่นเทถนนนะครับ จะเทได้ ห้า ตารางเมตรนะครับ ดังนั้นไม่ว่าคำถามที่ว่าปูนหนึ่งคิวนะครับ จะเทได้กี่ตารางเมตร เทพื้นกี่ตารางเมตร ปูนหนึ่งถุงนะครับ เทได้กี่ตารางเมตร ปูนหนึ่งกระสอบเทได้กี่ตารางเมตร หรือปูนซีเมนต์หนึ่งลูกนะครับ เทพื้นได้กี่ ตารางเมตรนะครับ ทุกคำตอบคือต้องขึ้นอยู่กับคำว่า เทคอนกรีตนะครับ หนากี่เซนติเมตรนะครับ เพราะคอนกรีตหนึ่งคิวหรือหนึ่งลูกบาศก์เมตร ใช้ปูนซีเมนต์ หกจุดสี่ ถุงนะครับ ความหนาแต่ละความหนาที่สามารถเทพื้นพื้นที่ได้เท่าไหร่นะครับ ต้องคำนวณ นะครับ ดังตัวอย่างนะครับที่ผม คำนวณไว้นะครับ ข้างต้นนะครับ กว้างคูณยาวคูณหนานะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามไว้นะครับ ก็จะมีสาระดีๆนะครับ มาบอกทุกคนกันเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ